สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าในตอนนี้นั้นโนริซ่าของเรารัวปืนกลกันออกมาอีกแล้วจ้าไม่ว่าจะเป็นภาพเบื้องหลังจากบริษัทแรลในการไป VMAs ครั้งนี้ในทุกๆลุคในทุกๆลุคจริงๆ คืออะไร เพราะว่ามีทั้งลุคที่ยังไม่แต่งหน้าหรือลุคที่แต่งหน้าแล้วหรือลุคที่เป็นแบบว่าน้องเป็ดน้อยของเราหรือจะเป็นอื่นๆ อีกมากมายในคลิปนี้ที่แอดเนี่ยรวบรวมมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูในที่เดียวกันแล้วนะจ๊ะไม่ต้องไปเสียเวลาหากันดูที่ไหนนั่นเองจ้าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก่อนเราจะไปเรื่องอะไรนะจ๊ะเราต้องแวะมาดูเรื่องนี้กันก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่แอดคิดว่าต้องนำมาพูดมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสะท้อนถึงความน่ารักของนอริซ่าของเราไม่ว่าจะไปที่ไหนจะไปอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะจ๊ะก็ไม่ลืมความเป็นไทยอย่างแน่นอนเพราะว่าล่าสุดมีวิดีโอตัวหนึ่งออกมาที่เป็นวิดีโอสั้นๆก็ตามแต่ว่าเราเห็นถึงความน่ารักจริงๆเพราะดูเหมือนว่าจะมีช่วงหนึ่งของงานที่นอริซ่าของเรายืนอยู่ตรงไหนของงานไม่รู้แหละแต่ว่ามีคนไทยหรือใครสักคนหนึ่งที่อายุมากกว่านอริซ่าแน่ๆมาเดินผ่านด้านข้างของนอริซ่าแล้วเหมือนว่าพี่อลิสของเราจะรู้จักเขาด้วยนะจ๊ะเพราะมีการโบกไม้โบกมือใครกันเนี่ยแอดอยากรู้มากนะนอริซ่าของเราก็ไหว้ย่อสวยๆมากๆนะจ๊ะรวมถึงพูดคำว่าสวัสดีค่ะแล้วก็โบกมือทำหน้าแบบดีใจมากแบบอิจฉาไม่ไหวแล้วนะจ๊ะใครก็ไม่รู้ไปอยู่ที่นั่นแต่ก็น่าจะเป็นแบบนักข่าวหรือเปล่าที่อาจจะเคยเห็นหน้ากันหรือจะเป็นใครเซเลบริตี้คนไหนก็ไม่มั่นใจเลยทุกคนมีใครพอจะคาดเดาได้หรือรู้ว่ามีคนไทยคนไหนที่เป็นคนดังๆอ่ะที่นอริซ่ามีปฏิกิริยาขนาดนี้เนี่ยแอดก็นึกไม่ออกแล้วนะก็น่าจะเป็นเอ๊ะพี่ยาย่าหรอหรือก็ไม่น่าจะใช่อีกใช่ปะล่ะเพราะไม่มีภาพหรือไม่มีงานอะไรที่ไปที่นั่นอย่างแน่นอนในช่วงนี้นะจ๊ะเออใครกันนะอ่ะทีนี้ไม่เป็นไรนะจ๊ะหลดความสงสัยไปก่อนเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมากันแล้วกันนะจ๊ะมาดูบรรยากาศงาน after party กันดีกว่าของเหล่าทีมของนอริซ่าของเราหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณชองแบนเฮที่มาบอกว่าออกแบบท่าเต้นในรอบนี้อย่างแน่นอนแล้วก็แดนเซอร์ต่างๆที่ออกมาในวิดีโอของนอริซ่าก่อนหน้านี้หรือจะบุคคลอื่นๆมากมายก่ายกองนะจ๊ะเป็นทีมที่นอริซ่าเนี่ยคัดสรรแล้วก็นำมาร่วมงานกันในครั้งนี้ในการออกแบบโชว์ออกมาให้เผ็ดแซ่บยั่วเวอร์บดๆนั่นเองจ้าเออแล้วภาพออกมา เอช ดี โคตรสวยมากๆส่วนภาพต่อมาเป็นภาพเดี่ยวของนอริซ่ากันก่อนบ้างก่อนที่จะไปที่เพื่อนสาวอีกสองคนนะจ๊ะแหมแอดก็ลุ้นว่าน้องจะได้ถ่ายแม่เทเลอร์สวิฟต์แต่รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะทุกคนนะสงสัยแม่เทเลอร์จะเป็นอะไรที่แบบโดนยื้อแย่งกระชากกันในงานเอาก็ช่างไปนะจ๊ะอ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้กันดีกว่า นอริซ่าลงภาพเดี่ยวเป็นลุคสุดแซ่บมากๆมีกระเป๋าอันนี้ด้วยจ้ากระเป๋าที่ชื่อว่า Laloon Bat Wing Bag นะจ๊ะเป็นไอเทมที่แบบว่าผลิตจากหนังแท้อย่างดีนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่านอริซ่าใส่แล้วแบบมันเข้ากับชุดเหมือนแบบนางพญาเหมือนอะไรเขาเรียกว่า bad girl เออพร้อมฟาดทุกคนนะจ๊ะแล้วรองเท้านี่คือเป็นตะข่ายขึ้นมาเซ็กซี่มากๆจริงๆเราก็เห็นกันไปแล้วแต่พอภาพ เอช ดี เนี่ยเราก็หยุดหวีดอีกรอบไม่ได้กันเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะส่วนอีกสองคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะจ๊ะก็คือน้องซาบรีนาคาร์เพนเตอร์แล้วก็น้องไทราที่มีภาพออกมาด้วยกันแบบ เอช ดี ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะรางวัลหรือใครจะเปรียบเทียบหรือว่าแฟนคลับจะมากดใครก็ตามฝั่งไหนก็ตามทีแต่ศิลปินเขาก็รักกันอยู่ดีนั่นเองนะจ๊ะเป็นพันธมิตรแล้วก็เป็น collaboration ในอนาคตของลิซ่าก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะถูกปิดปากไปหมดเลยนะทุกคนนะไอ้คนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าซาบีน่าอย่างนั้นอย่างนี้ลิซ่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยจบจบจากพวกแบบประสาทแดกที่จะทำให้ศิลปินเนี่ยดูไม่ดีนะจ๊ะ ก็อนุญาตอัญเชิญนะจ๊ะลงหลุมไปนะจ๊ะทำให้ศิลปินของตัวเองดูแย่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้กำลังใจกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน อันนี้คือมิตรภาพที่ดีระหว่างศิลปินที่แน่นอนอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะแน่นอนหลายแน่นอนมากทุกคน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะเป็นภาพวิดีโอเบื้องหลังที่ต้องบอก oh my gosh ลูกสาวฉัน คือเบื้องหลังเนี่ยยังคงมีความเต้าลิสมากๆ โดยเฉพาะแบบความขี้เล่นความซนความแบบเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออจะเห็นหลายจังหวะน่าจะเป็นที่นั่นอากาศน่าจะเย็นทุกคนโนริซ่าทำท่าหนาวทำท่าสั่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก่อนขึ้นเวทีก็เอ็นดูเอ็นดูมีการไหว้ยอดแบบว่าขอพรแล้วหนึ่งแบบมีการบนบานศาลกล่าวหรือเปล่า <laughs> เป็นอะไรที่แบบน้องลิซ่าทำมาตลอดเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ใครเห็นใครก็เอ็นดูนะ ถึงน้องลิซ่าจะเก่งหรือมั่นใจขนาดไหนน้องลิซ่าก็ยังคงแบบว่านึกถึงประเทศไทยเอามือยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สม่ำเสมอเลยนั่นเองนะจ๊ะต้องเรียกว่าโอ้ยถ้าเป็นคนดีน่ารัก สร้างความสุขให้คนทั่วโลกขนาดนี้เทวดาก็หลงรักละจ้า เข้าใจป้าทุกคน คือน้องเนี่ยรวบรวมโมเมนต์สำคัญสำคัญต่างๆมาให้เราดูกันหมดแล้วนะจ๊ะแล้วก็ไปจนถึงโมเมนต์สุดท้ายที่แอดเอ็นดูมากๆก็คือตอนที่น้องลิซ่าแบบโอ๊ยหนูเหนื่อยหนูสุดมากเลยค่ะวันนี้หนูกลิ้งเกลือกบนเตียงเป็นที่เรียบร้อยอะไรเงี้ยเออเห็นแล้วก็แบบแม่อยากเป็นคุณมงคุณแม่ไปแบบหยิกแก้มแล้วก็หอมแก้มสักทีหนึ่งลูกสาวนอนหลับฝันดี good night นะจ๊ะหรือแบบขออนุญาตลูบหัวน้องลิซ่าได้ไหมมีความแบบว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยลูกสาวฉันนะทุกคนมีความภาคภูมิใจมากเวอร์เอออ่ะก็มีวิดีโอหลายๆตัวที่ตอนนี้แฟนๆก็มีการตัดออกมาก็เป็นอะไรที่แอดขอเอานำมาประกอบนะจ๊ะแล้วก็มีความซึ้งใจมากๆแล้วก็ภูมิใจกับในตัวน้องมากๆที่มีความทุ่มเทพยายามตั้งแต่เด็กแล้วอะจนไปถึง วาย จี จนแรงกดดันผ่านเกาหลีมาได้เป็นสิบกว่าปีใช่ไหมเพราะถ้าเรารวมระยะเวลาทั้งหมดตั้งแต่น้องลิซ่าไปตั้งแต่ไม่กี่ขวบจนมาถึงตอนเดบิวต์จนเดบิวต์จนเป็น blackpink จนผ่านมาอยู่กับ อาร์ ซี เอ ต้องบอกน้องลิซ่าของเราเติบโตมาอย่างสวยสดงดงามมากๆนะจ๊ะ ถึงทุกวันนี้นะจ๊ะจะมีพวกแมลงเม่าแมลงวันแมลงวีพวกแอนตี้พวกเห็บเหานะจ๊ะที่แบบว่าคอยมากดดันน้องลิซ่าของเราก็ตามแต่แอดคิดว่าเฮ้ยนี่คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะเป็นสัญญาณว่าน้องลิซ่าเดินมาถูกทางแล้วเพราะจำได้ไหมไม่ว่าเซเลบริตี้ตัวแม่ทุกคนที่จะมายืนในวันนี้ได้ต้องผ่านดราม่ามาทุกคนเลยนะเออแม่เทเลอร์สวิฟต์แม่แคร์หรือใครก็ตามทีแหละที่ยืนในวันนี้ได้ก็มีดราม่ากันแทบจะทั้งนั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นน้องลิซ่าของเราเนี่ยมาถูกทางอย่างแน่นอนนะจ๊ะเออเราก็ต้องมองมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นสัญญาณในการบอกว่าคือมารไม่มีบารมีไม่เกิดไงทุกคนเข้าใจปะอ่ะส่วนอีกเรื่องนึงนะจ๊ะขอมาพูดถึงความเปรี้ยงปัวปังของน้องลิซ่าที่ปีนี้เนี่ยพอมีบริษัทของตัวเองมีงานอะไรบ้างแอดจะมาขอสรุปแบบสั้นๆนะจ๊ะคืออ่านแค่ชื่องานก็พอแล้วต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเหมือนทำงานมาหลายปีในปีเดียวเข้าใจปะเพราะตอนอยู่กับ วาย จี เนี่ยคือ เจ็ดแปด ปีออกงานหรือรับงานอะไรบ้างนับครั้งได้อะแทบไม่ถึงแบบสิบครั้งเลยมั้งที่ออกงานให้เราเห็นหน้ากันแบบจริงๆอะแต่พอน้องลิซ่ามาตั้งแววปุ๊บนี่ จัดหนักจัดเต็มจ้ะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดช่วงต้นปีด้วยการตั้งบริษัทเรา ต่อมาด้วยการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับ RZA แล้วก็ออกเพลง Rockstar และ New Woman ในปีนี้ จากนั้นก็ วี เอ็ม เอ เข้าชิงถึง สี่ สาขา ถ้าไม่อยู่ในสายตาไม่เข้าชิงแน่นอน แล้วน้องลิซ่าก็คว้ารางวัล Best K-pop มาได้ แล้วก็เป็น K-pop คนแรกที่มี Solo Performance บน วี เอ็ม เอ เวทีนี้นะจ๊ะ แล้วก็เป็นโซโล่คนแรกที่ชนะ Best K-pop สอง ครั้ง ส่วนอีกงานที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Le Gala Best Jeune Performance นั่นเองที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะ ต่อด้วยการ casting เป็นนักแสดง The White Lotus Season สาม ไปร่วมงาน Paris Fashion Week กับ Louis Vuitton โดยที่ตอนนั้นยังไม่มีตำแหน่งอะไรแต่สร้าง engagement อันดับหนึ่งของงานนะจ๊ะ ก็เหมือน วี เอ็ม เอ นั่นแหละ ส่วนต่อมาก็ Louis Vuitton ประกาศให้น้องลิซ่าของเราเป็น House Ambassador หรือ Global Brand Ambassador นั่นแหละพูดง่ายๆ ซึ่งมีหลายคนได้นะจ๊ะตอนนี้ หรือล่าสุดเลยที่น้องลิซ่าได้รับการประกาศเป็น Dentiste Global Brand Ambassador เป็นปีที่ สาม ต่อเนื่องกันแบบจุกๆ หรือจะเป็นการขึ้นปกนิตยสาร Elle Magazine Cover ฉบับเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งไม่ใช่ใครก็ขึ้นได้ง่ายๆ เพราะเป็นฉบับแห่งการเปลี่ยนแปลงของวงการแฟชั่น แต่น้องลิซ่าได้ขึ้นที่หน้าปกนี้ในอเมริกา ซึ่งเป็นแบบโอ้โห ต้นหนนู่นนี่นั่น ต่อด้วยการขึ้นปก Vogue Japan แล้วก็ Vogue Korea ร่วมงานกับแบรนด์street เสื้อผ้าชื่อดังของอเมริกาอย่างแบรนด์ Kith หรือจะเป็นการเปิดตัวหูฟังล่าสุดอย่าง Bose Ultra Open Earbuds Campaign หรือจะเป็นการที่น้องลิซ่าร่วมงานกับ Dentiste Campaign แล้วก็ บี ศูนย์ หนึ่ง Campaign Bulgari Watch Campaign Celine Campaign Bulgari Studio Event เอฟ วัน Miami Grand Prix Elle Indonesia Cover แล้วก็ True Money Fan Meet Up นะจ๊ะ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีอะไรอีกที่พอแอดจะนึกออกนะอ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นเวที Global Citizen นะทุกคนนะ แล้วก็ลุ้นว่าอาจจะได้ไปเวที British วี เอ็ม เอ เอ็ม ที วี ของประเทศอังกฤษด้วยหรือเปล่า Oh my gosh ถ้าไปที่นั่นด้วยก็จุกๆนะจ๊ะ เยอะๆไปหมดได้เห็นโชว์ของลิซ่าหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียว ถือว่าเวทีแรกอาจจะมีการความเห็นที่แบบแตกต่างกันออกไปบ้างเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่น้องลิซ่าของเรามั่นใจเลยว่าทีมเราแล้วก็ทีม RZA จะต้องเก็บไปปรับปรุงพัฒนาในครั้งหน้าอย่างแน่นอนจ้า ไม่มีใครหรอกที่ทำอะไรครั้งแรกแล้ว perfect นะแต่น้องลิซ่าของเราทำดีที่สุดและทำเต็มที่ที่สุด อันเนี้ยเราเห็นถึงความตั้งใจตรงนี้อย่างแน่นอนจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมีความเห็นอะไรกันบ้างก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนะแอดจะรออ่านรอหวีดไปด้วยกันนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย